ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ เรามาเปิดประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้กันหน่อยครับกับประจำวันที่หกหรือวันพุธวันนี้ครับกับทางฝั่งของทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดครับเมื่อล่าสุดได้เปิดตัวทางด้านบารินีและทางด้านอติคุณมีทวมครับเสริมทัพลุยซีซั่นใหม่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้เลยครับ อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ได้เปิดตัวผู้เล่นไปก่อนหน้านี้ครับหกคนด้วยกันล่าสุดครับทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนำมาโดยทางด้านประธานไฮและพร้อมด้วยผอปั่นครับก็ได้ทำการเปิดตัวสองผู้เล่นจากเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับ โดยชื่อหนัดรายแรกครับเป็นทางด้านบาโกบรินีครับลูกครึ่งไทยอิตาลีตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปีผ่านการลงเล่นมาแล้วกับทั้งชัยนาทฮอร์นบิลและเคยเป็นเด็กฝึกของทางด้านเชเซนาในทีมอิตาลีพร้อมทั้งได้เล่นทีมชุดใหญ่ครับในเซเรียบีหลังจากนั้นครับก็ได้ย้ายไปร่วมทีมกับทางด้านอันฟอร์ซินีในเซเรียดีของอิตาลีก่อนจะมาค้าแข้งในเมืองไทยแหละครับส่วนที่หนัดคนที่สองครับอย่างทางด้านอติคุณมีทวมครับกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยสัญญายืมตัวกับตราด เอฟ ซี ก่อนจะกลับมาทำผลงานอย่างโดดเด่นกับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาลล่าสุดในเลกที่สองนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับเรามากันที่ทางด้านสวรรค์แคทกันหน่อยครับเปิดตัวทีเดียวห้าคนรวดเลยครับเมื่อทางด้านนครราชสีมามาได้สี่ได้เดินหน้าประกาศคว้าตัวห้าแข้งเข้ารวมศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้สี่ครับเตรียมพร้อมลุยฤดูกาลใหม่แล้วเลยครับล่าสุดได้จัดการเสริมทัพห้านักเตะใหม่โดยมีกองหน้าอย่างทางด้านปีโปศิโรจน์ทองกองหน้าที่ย้ายมาจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดและนอกจากนี้ครับยังมีอีกสี่คนประกอบไปด้วยทางด้านสารัตแก้วแสงใสเบกซ้ายจากสุโขทัย เอฟ ซี และทางด้านพัชรพลอินทนีชัยพลซับมาสองแข้งจากเมืองทองยูไนเต็ด และคนสุดท้ายครับก็คือทางด้านธนพงศ์บุญทัพกองหลังย้ายมาจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี โดยชื่อนักเตะทั้งห้าคนครับก็เตรียมที่จะเริ่มต้นปีซีซั่นร่วมกับทีมในวันที่เจ็ดนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับเรามากันทางฝั่งตลาดซื้อขายของทางด้านต่อพิฆาต พีทีประจวบ เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้เสริมตัวผู้เล่นอย่างต่อเนื่องครับและได้ประกาศเซ็นสัญญากับทางด้านเพกติกเดโตและทางด้านจักริดรับตระกูลครับเข้ามาเสริมทีมผู้ลุยศึกดูทลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้เลยครับอย่างไรก็ตามครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งสโมสรครับที่ได้เดินหน้าเสริมตัวผู้เล่นอย่างต่อเนื่องสำหรับทัพต่อพิฆาต พีทีประจวบ เอฟ ซี ภายใต้การคุมทีมของทางด้านโค้ชโจธีรศักดิ์โพออนโดยตำแหน่งล่าสุดครับทีมได้ทำการประกาศคว้าตัวทางด้านเพกติกเดโต นายทวันดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์วัย สามสิบสอง ปีเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการและทางด้านจักริดรับตระกูลครับจากทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับโดยสำหรับทางด้านเพกติกเดโตครับถือเป็นผู้เล่นประตูทีมชาติฟิลิปปินส์ครับที่ได้ย้ายมาอยู่กับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี ซึ่งนายประตูดังกล่าวครับจะเข้ามาเป็นตำแหน่งโควต้าอาเซียนเป็นรายที่สองครับต่อจากทางด้านเพกติกเรเชลที่ได้ต่อสัญญาไปก่อนหน้านี้เลยครับส่วนที่นัดคนที่สองครับก็คือดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสอย่างทางด้านจักริดราบตระกูลครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่ในชุดคว้าสามแชมป์กับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลล่าสุดหลังจากนั้นครับจบซีซั่นก็ได้บรรลุข้อตกลงย้ายด้วยสัญญายืมตัวไปร่วมทีม พีทีประจวบ เอฟ ซี ภายใต้การคุมทีมของทางด้านโค้ชโจธีรศักดิ์โพออนโดยจะสวมเสื้อหมายเลขสิบเจ็ดเบอร์ที่เจ้าตัวชื่นชอบอีกด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านมาริโอยูโรปกีกันหน่อยครับกุนซือของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดที่ได้เดินทางกลับไปพักผ่อนในช่วงปิดฤดูกาลศึกลิเวอร์พูลไปที่ประเทศของทางด้านเซอร์เบียครับเพื่อเข้าร่วมอบรมหลักสูตรของทางด้านยูฟ่าเอไลเซนเลยครับ โดยสำหรับทางด้านกุนซือของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดวัย สามสิบหก ปีครับได้พากิรินพยองจบอันดับที่สี่ของไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างสุดเซอร์ไพรส์ครับในขณะที่ทีมครับก็เต็มไปด้วยแข้งดาวรุ่งและไม่มีแข้งสตาร์มากมายครับซึ่งก็น่าเสียดายที่สุดท้ายครับต้องชวดไปแข่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบเพลย์ออฟหลังจากที่ไทยลีกครับได้ประกาศใช้โควต้าหนึ่งบวกหนึ่งตามข่าวที่ออกมาเลยครับโดยล่าสุดครับทางสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประกาศว่าทางด้านบริวยูโรปกีครับได้ผ่านการอบรมโค้ชหลักสูตรยูฟ่าเอไลเซนเป็นชีพเลยครับโดยในคลาสดังกล่าวครับมีผู้เข้าร่วมการอบรมด้วยกันมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นครับก็คือทางด้านอเล็กซานโดรโคลารอฟครับอดีตแบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยเล็กในประวัติศาสตร์ของสโมสรและยังถือเป็นตำนานนักเตะของทีมชาติเซอร์เบียอีกด้วยเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ห้าครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านบิ๊กบอลคุณศักดิ์สิทธิ์สิงห์ทองครับผู้จัดการทีมของชลบุรี เอฟ ซี ออกมาเชื่อมั่นเลยครับว่าไทยลีกซีซั่นใหม่เกมในถิ่นของทัพฉลามชลยังแกร่งเหมือนเดิมซีซั่นที่ผ่านมาอันเป็นหัวใจสำคัญทำให้ทีมจบอันดับที่เจ็ดได้ครับพร้อมกับเชื่อในศักยภาพของนักเตะต่างชาติใหม่ว่าจะอัดฟอร์มเด่นออกมาทำผลงานให้แจ่มแน่นอนเลยครับโดยถือเป็นอีกทีมครับที่ฤดูกาลที่ผ่านมาครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในถิ่นตัวเองสำหรับชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามีส่วนผลักดันทำให้ทีมทำผลงานจบอันดับที่เจ็ดได้เพราะเกมนอกถิ่นไม่ดีเท่าไหร่โดยเกมเย้าของทางด้านฉลามชลซีซั่นก่อนนั้นครับพวกเขาเตะในถิ่นไปสิบห้านัดชนะไปแปดเสมอไปสี่แพ้แค่สามนัดส่วนนอกบ้านครับเก็บได้สิบหกแต้มจากสิบห้านัดที่ชนะสี่เสมอสี่และแพ้ไปเจ็ดเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ